สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเที่ยวซีคอนบางแคกันค่ะ วันนี้น้องชะเอมจะพามาดูสัตว์เลี้ยงนะคะ อันดับแรกเรามาหาพี่รูปหล่อกันก่อนดีกว่า น่ารักด้วย ทำหน้าเมินด้วยนะคะ กว่าจะหันมา หยิ่งมากๆเลย ต่อมาเป็นปลาสวยงามค่ะ ตัวนี้แรคคูนผู้น่ารัก โอ้แก๊งนี้มีชื่อว่าชูการ์ไรเดอร์นะคะ มีหลายสีมากๆเลย น่ารักมาก น้องชะเอมอยากเลี้ยงมากๆเลยค่ะ แต่แม่น่าจะไม่อนุญาตนะคะ โอ้ my god ทำไมสีสวยอย่างนี้เนี่ย เขียวปีเลย ฮ่าฮ่าออกกำลังกายนิดหน่อยเดี๋ยวจะอ้วน ออกได้น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ขนปุกปุย เอากับเขาสิ สรุปจะเล่นหรือไม่เล่นเนี่ย อ้าว กระโดดออกไปแล้ว มีหลายพันธุ์มากเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวเล็กจนถึงตัวใหญ่ เจ้าหนูแกตบี้ โอ้ ตัวนี้ขนเป็นกำมะหยี่สมชื่อเลย น้องกระต่ายน่ารัก นี่หนูตะเภาน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็กระต่ายหูตกค่ะ น่ารัก น่ารัก ไปอยู่บ้านพี่หรือเปล่า ไปอยู่กันไหม แต่ละตัวขนปุกปุยมาก น่าจับ น่าเลี้ยง นี่แก๊งนกแก้วนะคะ น่าเอ็นดูจังเลย ดีนะคะที่เป็นตัวปลอม ถ้าเป็นตัวจริงไม่ต้องห่วงค่ะ วิ่งไปนานแล้ว นี่น่ากลัวมากๆ แวะหาน้องอีกทีค่ะ ตัวนี้ตัวเล็กน่ารักดีจัง ตาโตกลมดิ๊กเลย นี่เขาบอกทำงานหน่อยลูก ตัวนี้ใจร้ายจริงๆ ไม่ยอมหันหน้ามาให้ผู้ชมเห็นเลย น้องงูน่ารักมากเลยค่ะ นี่ ชะเอมว่างูมีลายที่สวยงามและน่ารักดีนะคะ แต่คุณแม่น้องชะเอมกลัวมาก มีหลายลายด้วยนะคะ โอ้ น้องหมาน่ารักมากๆเลย อยากได้ไปเลี้ยงทุกตัวเลย แต่ราคาไม่ใช่เล่นๆนะคะทุกคน อุ๊ย นี่มันคู่แฝดนี่นา สองพี่น้องแน่ๆเลย โอ้ย นกก็น่ารักไปหมดเลย มี3ตัวซะด้วย น้องบอกว่ายังไม่พร้อมโชว์จ้า โอ้ เจเต้ไปไหนคะคุณอีกัวน่า มีการใส่วงใส่แว่นด้วย ตัวนี้ลืมชื่อแล้วค่ะ น้องนิ่งมาก แต่ปากแดงกว่าน้องชะเอมอีก อิจฉานะเนี่ย ถึงเวลาตื่นเต้นแล้วค่ะ ดูกันนะคะว่าชะเอมจะจับตัวอะไร มาแล้วมาแล้วน้องชะเอมดีใจมากๆเลยค่ะ ว้าว น้องตัวนิ่มและอุ่นมากเลยค่ะ ชะเอมชอบชอบ น่ารักมากๆเลย ตัวนิ่มด้วย อันนี้มีงูหลายสายพันธุ์เลยนะคะ น่าเลี้ยงมาก สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ